โอ้โหแบตหมดแน่เลยสงสัยจะไม่ทันนะ เอาวางเลย ไม่ได้ อ่ะจัดให้ครับหนึ่งคัน GK แบตหมด แน่นอน เกลี้ยง คงไม่ได้ทันนะกูว่า จริง
เตือนแล้ว
เตือนแล้ว เดี๋ยวก็ดับแล้ว ฟังเสียงท่อไปก่อนแล้วกัน เฮด AZC ท่อนกลางเดิมพักปลาย AZC วันนี้เรามา จูนรถฮะส่งงาน แจ๊ส GK โอ้ยแผ่นหลุดแล้ว แจ๊ส GK กล่องใบท่อใบครับ ผม test ให้ดูแล้วนะ reflash ก็ test ไปให้ดูแล้ว ใส่กล่องก็จัดให้ดูแล้วกันวันนี้หนึ่งคัน นะฮะ ยาวๆแผ่นใต้ท้องก็หลุดต้านลมไปแล้วนะฮะ หลุดแล้วหลุดอีกไป แป๊บอยู่
หมดรอบแล้ว
ไหลไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ส่งรถ ของผมชัดเจนแบบนี้ฮะ GK ท่อใบกล่องใบฮะวันนี้คันนี้มีเติม header ผมไปด้วย เสียงทุ้มๆเพราะๆแบบนี้ ไม่แว้นไม่แตกไม่แสบแก้วหูนะครับ ที่สำคัญวิ่งดีด้วย แรงม้าเท่าไหร่ ผมการันตีครับ เฉพาะไม่ต้องมีกล่องส้นตีนเหี้ยอะไรเลยเนี่ยอ่ะ ไส้ในเดิมด้วยฝาสูบเดิมลูกสูบเดิมเนี่ยท่อผมเนี่ย header หนึ่งอันท่อนกลางเดิมพักปลายผมวัดมาแล้วนะครับ115แรงม้านะฮะ ลูกค้าผมที่มาเลส่งเคยส่งมาให้ดูนะครับ117แรงม้ากล่องเดิมนะครับ นะจ๊ะ จุ่มบุ๋ย จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเลขผมมีให้นะครับที่นี่ ตัวเลขก็มีแล้ว คุณจะไปใส่ท่ออะไรจูนที่ไหนก็แล้วแต่ของผมวัดไดโน่345ที่เขาว่าแข็งโคตรพ่อโคตรแม่ชัดเจน นะฮะ ผมลองให้ดูแล้วแรงม้าเท่านี้พอไหม นะครับ ตีนปลาย210บวกบวกทุกคัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง แบบจะดับแล้วนะฮะ โอ้โหโค้งด้วยจะออกตัวทันไหมเนี่ย ไม่ทันละมั้ง
ได้อยู่
คุณเอางั้นเลยเหรอ
ไม่มีรถก็พอได้
ไม่มีรถแล้วซัดกันทางโค้งนี่เลยเหรอ
สามเล่มเป็นของเรา
โอเค0-100เป็นไง พอไหม ชัดเจนนะครับ โค้งด้วยอ่ะ ไส้เดิม ฝาเดิม แคมเดิม ท่อไม่ต้องเดินทั้งเส้น header AZC พักปลาย AZC ไอแจ่มขี้โม้ กล่องออกเทนแม็กโฟพัท TBS Monster ปลดล็อกลิ้น วิ่งแบบนี้ ไม่พอเหรอครับ
แบกน้ำหนักด้วยเนี่ย
แบกน้ำหนักควายข้างๆอีกเช็ดแม่ร้อยเท่าไหร่
115
115บวกผมอีก75อีก180โล
ไม่ได้
พอไหม
ตัวรถ
ใช่ไหม ชัดเจนนะครับผมทำงานแบบนี้จะไดโน่หรือจะถนนคุณกำตังมาให้ผมเชื่อใจผมผมจัดให้แบบเต็ม
รอก่อน เวลาต่อไป
steam นะฮะ ไม่มีหมกไม่มีวาดฝันครับ อ่ะดู ไม่มีนะครับไอ้แบบ บอกว่าทำมาเยอะแล้วกลางอึนๆต้นมือบึนปลายอะไรเงี้ยไม่มี รถทำดีมันต้องมาทุกรอบครับ ไม่มีหรอก ได้ตรงนั้นเสียตรงนี้ เนี่ย เรียกยังไงก็มาครับพลังอ่ะ เนี่ยเรียกยังไงก็มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงยาวเลนไหนมึงยาวเลนไหนพี่ ตามนั้นนะครับส่งรถ GK สูตรผมตามนี้ไม่ต้องทะเลาะกับใครนะครับ ไม่ต้องมาบอกว่า reflash กับใส่กล่องอันไหนแรงกว่ากันกล่องอันไหนดีไม่ดีกล่องแม่งดีทุกยี่ห้อแหละแต่คุณทำถูกทางหรือเปล่า reflash ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับผมก็ทำ ถ้าไม่ดีจริงผมก็ไม่ทำแต่ถ้าถามผมนะครับ reflash คือเรางบน้อยเราต้องการเร็วไม่ได้ต้องการเค้นแรงม้ามากถึงขีดสุด ไม่ได้คิดว่าจะไปต่อเทอร์โบอ่ะคุณก็จัดชุดเล็กไปหลักพันหมื่นต้นๆคุณอยากแบบแรงเต็มที่งบมีตังมีในกระเป๋าจัดกล่องที่ทำงานเป็น standalone ครับผมจัดให้ นี่สำหรับ Honda นะครับถ้า Toyota เนี่ย ผมว่าการใส่กล่องก็ยังเจ๋งที่สุดนะฮะ สนใจทักมา ง่ายๆ
1150
เฮ้ยไม่ใช่นั่นพิซซ่า
หิว หิวแล้ว
โอ้โห โอ้แม่งฟรีเกิน
นี่ขนาดรอบ4,500นะล็อกไว้
ล็อกรอบต่ำหน่อยไหม
เนี่ยต่ำแล้ว แม่งแรงอ่ะ
โอเคนะครับ
เป็นคันอื่นล็อกแค่นี้ไม่ฟรีนะ กำลังดีคันนี้
ส่งงานนะช่วงล่างดีเพราะว่า จุงเบย
สเต็ปเนี่ย
เกี่ยวป่ะ
15.9
15
15.9
รถไม่มีเกียร์
ใช่ ก็สองคันนะที่ทำไป15.9หมดเลยนะเวลาสเต็ป
จริงๆนะ เฮ้ยนั่นออโต้ไม่เหรอคันสีขาวอะ
เกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดา
นะครับ
ธรรมดา
รถที่เขาวิ่งเวลาในสนามเนี่ยหนึ่งนะครับ อยู่ที่ฝีมือการขับอยู่ที่ยางอยู่ที่การออกตัวและก็อยู่ที่เกียร์ อยู่ที่การลดน้ำหนักหลายๆอย่างครับ คุณอย่าไปอิงรถเวลาเยอะ มันคนละศาสตร์กัน เสียงผมไม่แว้นบอกเลยเนี่ย ท่อผมเสียงอย่างเงี้ย แน่นๆ โมไซค์เชิญ นะครับ
ส่งไปแล้วนะ
โอ้โห
เบนซ์เหรอ
เป็นบ้างเอาของ แล้วผมฝากทุกครั้งนะครับซัดรถ อย่าไปเวลาที่ ชาวบ้านชาวช่องเขาวิ่งกันเยอะๆนะครับ แคร์คนร่วมทางด้วยนะฮะ สวัสดี โอ้โหงานเยอะจริงๆวันนี้นะจ๊ะไปก่อนไปก่อนแค่นี้ก่อนทำงานต่อวันนี้หลายคันสวัสดี